โรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร บริหารงานโดย
นายสมัย ศรีรวัฒน์
ตั้งอยู่เลขที่ 69/4 หมู่ที่ 3 ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 277 คน ข้าราชการครู
16
คน บุคลากรทางการศึกษา
6
คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง
Reading ด้านการอ่าน ใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning Writing ด้านการเขียน มีกิจกรรมส่งเสริมการเขียน เช่น การคัดลายมือ การเขียนตามคำบอก Arithmetics ด้านการคิดเลขเร็ว มีการจัดกิจกรรมคิดเลขเร็วทุกชั้นเรียนในชั่วโมงคณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมแข่งขันคิดเลขเร็วในการเข้าค่ายวิชาการ Creativity and Innovation คิดอย่างสร้างสรรค์ คิดเชิงนวัตกรรม การเรียนรู้ผ่านการทำโครงงาน เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานคุณธรรม โครงงานการประดิษฐ์ดอกไม้จากเศษวัสดุ Cross-cultural Understanding ความเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรม กระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม ผู้เรียนมีความเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรม Collaboration, Teamwork and Leadership ความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบใช้โครงงาน ก่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการทำงานแบบร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และมีภาวะผู้นำ Communications, Information and Media Literacy ทักษะในการสื่อสาร และการรู้เท่าทันสื่อ โรงเรียนเปิดสาระเพิ่มเติม คอมพิวเตอร์ โดยมีจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการสื่อสาร และการรู้เท่าทันสื่อ สามารถติดต่อสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆได้ และรู้เท่าทันสื่อว่าสื่อประเภทใดมีประโยชน์ และสื่อประเภทใดมีโทษ Career and Learning Skills ทักษะทางอาชีพและการเรียนรู้ Compassion มีคุณธรรม มีเมตตา กรุณา มีระเบียบวินัย โรงเรียนวัดป่ามะคาบ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ